อะไรนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอแก้วนภาพรรายการฟ้าทลายโจรค่ะ มาด้วยเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า วัยรุ่นหลายคนอาจจะอยู่บ้านแล้วบอกว่า หิว หิวแสงจังเลย <laughs> ก็หมายถึงว่าอยากจะมาผ่อนคลาย อยากจะออกไปนอกบ้านบ้าง อยากจะไป เที่ยวผับเที่ยวเธคเต้นรำอะไรบ้าง พูดถึงการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนอิริยาบถ การปรับเปลี่ยนอาหาร อันนี้ก็จะพูดมาถึงว่าคนเราเนี่ยมันจะต้อง รักษาสมดุล เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> หายใจลึกๆก่อน พูดถึงอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ สุขภาพร่างกายของเรานะคะ ถ้า เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถเราอยู่ท่าใดท่าหนึ่งนานๆเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายเสียสมดุลขึ้นมาได้ค่ะ นี่ดิฉันจะพูดถึงอาการที่เรียกว่า อาการที่ทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อ เรอเหม็นเปรี้ยวนะคะ หลายท่านก็อาจจะเคยด้วยชีวิตประจำวันของเราค่ะ คนเราเขาบอกว่ามีอาหารที่ดี มีอากาศที่ดี มีการออกกำลังกายที่ดีมีการอยู่ในที่อยู่อาศัยที่ดี ก็จะก่อให้เกิดร่างกายสุขภาพที่มีสมดุล แต่ถ้าเกิดว่าเรา ขาดสมดุลก็คือสิ่งเหล่านี้ผิดปกติไปนะคะ เช่นกินอาหารที่เร่งรีบเกินไป กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินน้ำแข็งเยอะเกินไป บางท่านบอกอุ้ยเกี่ยวด้วยเหรอ แพทย์แผนไทยนี่ยิ่งถือมากเลยนะคะ ในเรื่องของการกินน้ำเย็นหรือการกินน้ำแข็ง ก็ทำให้อุณหภูมิในร่างกายเสียสมดุล โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลง บางวันฝนตกหนักมาก บางวันร้อน บางวันก็อ้าวเหมือนจะเข้าใกล้สู่ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทำให้ร่างกายเสียสมดุลได้นะคะ ใครกำลังท้องอืดท้องเฟ้ออยู่บ้าง ยกมือขึ้น มีหลายท่านยกมือขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว จะผายก็ไม่ผายจะเรอก็ไม่เรอนะแล้วก็ทำให้กินอาหารได้น้อยลงหรือว่าไม่อยากอาหารหรือมีอะไรมาจุกอยู่บริเวณหน้าอกนี่บางท่านก็บอกว่ามันแข็งจุกอกโอ้ไม่ใช่นะ ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนก็ได้นะคะหรืออาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เรามักเป็นกันบ่อยๆวันนี้มีสูตรยาจะมาแนะนำค่ะยาสูตรนี้เนี่ยอยู่ในตำราแพทย์แผนไทยและอยู่ในยาบัญชีหลักแห่งชาติ หรือยาสามัญประจำบ้านนั่นเองนะคะเรียกว่ายาธาตุอบเชยนั่นเองค่ะส่วนผสมในการที่จะทำสมุนไพรตัวนี้ก็มีส่วนผสม8 8 8 5 5 5 บอกหวยอีกแล้ว 8 8 8 5 5 5 มีอะไรบ้างก็จะมี นะ สมุนละแว้ง8การพลู8ชะเอมเทศ8 5 5 5 ก็จะมี กระวาน5อบเชยเทศ5กระบูน5แล้วก็มีเกล็ดสะระแหน่5หมายถึง50 กรัมถ้า8ก็หมายถึง80 กรัมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำ เยอะๆตุนไว้เยอะๆก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนได้ตามนี้นะคะแต่ว่าถ้าทำสัดส่วนประมาณนี้นะหม้อหนึ่งก็อาจจะกรอกใส่ขวดได้ประมาณสัก1 ขวดกินได้สักประมาณ1 สัปดาห์ก็น่าจะเพียงพอนะคะเรามาทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาทำกันเลยด้วยส่วนผสมที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำหม้อเราเตรียมพร้อมแล้วค่ะเราก็จะเริ่มใส่ส่วนผสมของเราค่ะอันนี้เขาเรียกว่าสมุนละแว้งค่ะใส่เข้าไปนะคะตามสัดส่วน ก็ สาธิตก็ใส่สักเล็กน้อยก็ได้ค่ะนี่ก็ใส่อันนี้ก็เป็นเปลือกขออภัยค่ะดอกกานพลู อันนี้ก็เป็น ชะเอมเทศ อันนี้เป็น เมล็ดกระวาน กระวานเนี่ยมีสองแบบ แบบที่ใช้เมล็ดก็คือกระวานอันนี้เวลาที่เราไปร้านขายยาเราบอกว่าเมล็ดหรือผลกระวานเราก็จะได้แบบนี้ แต่ถ้าเราบอกว่ากระวานเฉยๆเราอาจจะได้ใบกระวานซึ่งเป็นพืช อีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่ที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปร้านขายยาเราต้องบอกเขาว่า ใบหรือผลแต่ในนี้เราใช้ผล สมุนไพรอันนี้ก็ไปซื้อมาจากร้านพัฒนาจันเพนซอยเรวดีนะคะ หรือว่าท่านจะไปที่ร้านแถววงเวียน 22 ก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็น อบเชยเทศ คุ้นๆไหมคะ อบเชยเทศ ก็จะเป็นสมุนไพรที่เรา ใส่ในเวลาต้มขาหมูทำพะโล้เนี่ยนะคะ เนี่ยแหละ จริงๆก็ใส่ขาหมูทำพะโล้ได้ทั้งหมดเลยนะ อันเนี้ย ก็อร่อยดีอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำ เราจะใส่เฉพาะสมุนไพรที่เป็น พืชวัตถุก่อนนะคะ สมุนไพรก็จะมีทั้งพืชวัตถุธาตุวัตถุและสัตว์วัตถุ พืชวัตถุก็จะเป็นจำพวกพืชสมุนไพรธาตุวัตถุก็จะเป็นพวกกระบูนเมนทอนเกล็ดสะระแหน่ หรือกำมะถันเรียกว่าธาตุวัตถุ ถ้าสัตว์วัตถุก็อาจจะเป็นสัตว์ตะเขานาวะเขี้ยวหมายถึงอาจจะเป็นเขี้ยวงูงาช้างนอแรดอันนั้นเรียกว่าเป็นสัตว์วัตถุนะคะแต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีนอแรดหรืองาช้างให้เราไว้ทำยาแล้วล่ะก็อาจจะปรับเปลี่ยนใช้อย่างอื่นนะคะ เติมน้ำท่วมยาเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการ ต้มค่ะ เอาละค่ะสมุนไพรก็เดือดเต็มที่แล้วหลังจากผ่านไปประมาณ 20 นาที สัดส่วน หรือน้ำ ที่เราจะใส่นี่ต้องพอดีกันนะคะก็อย่างละ 80 80 50 50 นะคะก็ทุกอย่าง ที่เราใส่ที่มันพอดี รสชาติก็จะกลมกล่อมพอดีและสมุนไพรก็จะมีประสิทธิภาพในการที่จะรักษาโรคของเรานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทางแก้วและทีมงานด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์รายการฟ้าทลายโจรของเราด้วยค่ะและก็ฝากติดตามไปที่ เพจ Facebook Laila in ด้วยนะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเรามาดูกันเลยเราก็จะทำการ ปิดแก๊สก่อนเนาะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็จะมีตะแกรง เตรียมเอาไว้ แทนแทนแทน เราก็จะได้ สีน้ำประมาณนี้ ยาธาตุที่เขาทำให้เรารับประทานเวลาที่เราไปซื้อ ยาธาตุอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะมีสีค่อนข้างเข้มก็อาจจะเติมสีลงไป เพื่อที่เวลามันอยู่ในขวดนานๆแล้วสีจะไม่ซีดแต่นี่เราทำรับประทานเองเราก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ก็ เย็นได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเติมส่วนผสมอื่นลงไป นั่นก็คือเกล็ดสะระแหน่หรือเมนทอนนั่นเองก็มีรส หอมเย็น อันนี้เขาก็จะใส่ เวลาที่เขาทำ ยาหม่องยาหอมยาลม ก็จะใส่สมุนไพรตัวนี้เข้าไปจำพอจะนึกออกไหมคะอันนี้ก็คือการบูน รสร้อนก็ทำให้ขับผายลมเรอทำให้ช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็จะใส่ไปอันนี้เนื่องจากว่าเราสาธิต และน้ำ สมุนไพรของเราก็ไม่เยอะมากมีเล็กน้อยเราก็ตักใส่แค่เล็กน้อยแต่ถ้าตามสัดส่วนจริงๆต้องชั่งตวงวัด เพราะว่าถ้าไม่ชั่งตวงวัด สมุนไพรที่ออกมาก็จะได้รสชาติที่ ไม่พอดีและประสิทธิภาพของสมุนไพรก็จะด้อยในการที่จะบำบัดรักษาโรคนะคะ เราก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แบบนี้ เราก็ได้แล้ว ได้แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้การบูนก็ยังไม่ละลายดีนะคะแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ทิ้งไว้เรื่อยๆเดี๋ยวการบูน ก็จะละลายเองนะอันนี้เราก็ตักเอาไว้แล้ว <laughs> อยู่นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ชิมให้ดูหอม ขมฝาดหวานมันมันเย็นเฝื่อน เหมือนกินฮอ รู้จักฮอไหมคะ เคยกินฮอรสอมนะลูกอมฮออ่ะคล้ายๆอย่างนั้นแหละค่ะ ทานยังไงนะเหรอ ก็ทาน วันละ3 ครั้ง หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นหรือเพิ่มลดตามความหนักเบาของโรคถ้าเกิดเป็นมากก็จะเพิ่มมื้อก่อนนอนอีกมื้อหนึ่งก็ได้ ก็จะช่วยบรรเทาให้เราเนี่ยอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาการกระกระอ่วนในท้องก็จะช่วยได้นะคะอันนี้ก็ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะถ้าเกิดว่าทำได้ไม่ได้หรือยังไงติดขัดตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้ลิงก์ของเราได้เลยนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันซักถามความคิดเห็นเพราะว่าในยุคนี้ในยุคที่ เศรษฐกิจแบบนี้ในยุคที่คนไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้ครั้งละนานๆก็อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างขาดไปนะคะเช่นร้านยาอาจจะปิดหรือว่าสมุนไพรบางอย่างอาจจะไม่มีหรือหยุกยาที่เราต้องการที่จะนำมารักษาโรคเมื่อเวลาที่เราเจ็บป่วยไม่มี จำเป็นที่เราจะต้องเตรียมของพวกนี้เอาไว้นะคะในเวลากลางค่ำกลางคืนก็จะช่วยได้ช่วยให้เรา บรรเทาโรคที่เราเป็นได้นะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์รายการฟ้าทลายโจรด้วยนะคะและเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือฝากติดตามไปที่ Facebook Laila in ด้วยนะคะเพจ Facebook Laila in ค่ะวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ก็มันหิวแสงไฟละสิไม่รู้ตอนนี้เขาเต้นท่าไหน เปิดเพลงเอาก็ไม่ถึงใจอะไรกันครับ บ๊ายบาย